ໂອ້
ໂອ້
<laughs>
ເອົາ ແລ້ວໃສ່ອີກອັນນີ້ໄປໃສ່ອີກອັນນີ້ໄປໃສ່ອີກ
ເອົາ ເອົາແລ້ວ ເອົາແລ້ວ ເອົາແລ້ວ
ອ້າວ ຕັ້ม
ເລີ່ມ ແລ້ວ ໂອ້ຍ ມ່ານຕະຫຼອດ ເດ້
ตั้มตั้ม อ้าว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 
ວ້າ ໃຈ ແລ້ວແຕ່
กองเฟียงที่ใส่มากองเฟียง
ໂອ້ຍ ປີໄງເຣຕັກຕູ້ດັງບາດຕໍ່ຕໍ່ຕໍ່
โอ
ປີ ແກະໆໄງ
้ งูงู
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງເດີ້ ຕົກຄືນດຽວເທົ່ານັ້ນ ມາແບບກະທັນຫັນເລີຍ ໂອ້ຍ ດອກຫຍ້າດອກຢ້ຽມຢາມຣາງລົດລານເດີກລຳຈາກເຕເລຕີເດ້
แม่เนาะเนาะ
ເບິ່ງລົດເບິ່ງລານເຂົາ
เลิศ
ລົດກໍຈົມນ້ຳ ໂອ້ ເອົາບໍ່ທັນ ລົດກໍຈົມນ້ຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຈ້ທີ່ກລາງໜ້າໜ້າກ້ອງເຂ່າ
อันนี้
ເຫັນແຕ່ ເຂ່າ
เขา เห็นแต่เขา
ເຫັນແຕ່ເຂ່າຢ່າເອີຍ ລົດບໍ່ເຫັນຮອດຊົນເລີຍ ເຫັນແຕ່ເຂ່າແອ ນີ້ຊິເອົາໄດ້ ຈົມນ້ຳເນາະ ໃຕ້ຕົ້ນລົດກໍໄດ້ ເອົາບໍ່ໄດ້
ต้นรถ
ໂອ້
โอ้ยทองเพียงอย่างวะเอ้ยรักกาที่คุณสามี
ລົດກໍຈົມນ້ຳເນາະ
ฟังจริงยังไง
<laughs> เบิ่งขนาดต้นไม้ทางหั้น
อ่า
เบิ่งเรือนแต่ละหลังถูกน้ำท่วมจนลุบเบิดแล้ว ท่วมคักท่วมแหน่ตกคักตกแหน่พี่น้องเอ้ยแป้นน่ะตึงไงไปสัตว์ไปลุย
ลุย ลองดูเยียบ
ใส่ลำไตหยับปลอหนึ่งดู
เออเต้ สเปอร์โลติกีดมืดกลมกรมแต่ดิหุ่นใด บ๊ายบายมืดกลมกรม
บัดยามบ่มีจมหาน้ำสิดำไร่ดำนา บัดยามมีก็จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย บัดยามมันมีก็มีหลายโพดอีก โอ้ ขี้นายบ่เนาะเมียงสอดเมียงสอดยามบ่มีจมหายามมีก็เกิน มีเกิน
ตัด
<laughs>
ทางใด
เบิดมือมื้อนี้สิฮอดเนาะสิฮอดหรือบ่นี่โธ่ <laughs> ເດ້ ຄຶດແລ້ວ
เนี่ยคือเอาให้เพื่อนเยอะเกิน กุ๊กโลกไง ลงเนี่ยเป็ดลงอ่างหลัง เอาหัวอีเต้าจุบคาหนึ่งหนึ่งบอลเน่ จุบคาหนึ่งบอลเนี่ยงับคือตับคนเนี่ยดาวสละเลยนะนักเตอร์สละอ่ะพระอีดาวสอง
ຄວາມໃຈເດ້
ตั้งเออบัก
ຄວາມໃຈຂອງເຈົ້າເນາະ
หมดแต่หัวอีเต้าจะกันเก๊ๆจะมองเตะผ้ากันหัวดาวหลงผ้าเลย
ເຮີ ເອີ
ไอ้นี่มีปลา
ຊິແມ່ນຄວາມ
ไปเลยนะ
<laughs>
ก็เป็นตุ้มอ่างลาวเนี่ย อาจจะกล้าบันเนี่ยโจจกหัดปับ
ได้ เป็นได้ เก่า
<laughs> ມາຕຽນລົງເອົາຕົວແຫ້ງຄັກໄວ້ແລ້ວດິ ກະຍຶກກະຍຶກມິມິອ່ານປລອອີພໍແປ້ນ
แม่ติลเนี่ย แม่ติคุ เกลือปิ้ง เกลือปิ้งใครคักเกลือปิ้งเลย
ເອີເອີເອີເຮັດ
แม่บักจุยที่อยากจะตามวิ่งปอ จะไม่ได้บักตุ้งตัวตา จุลเล็กเก้ได้บักที่นะ แม่นั่นนี่
ລົດ ກໍຈົມນ້ຳ ໄອ້ເນາະຄັນເຊີ
ดาวหกนะฮะ
ເນາະເນາະເນາະຄັນເຊີກາປລອຈະວຽວເນ່
นับที่ดองเลย
ລົດຈົມນ້ຳ
ฮะ อะไรนี่
ອາກີດປະຕູ
โดนใจจะเพี้ยไอ้ล่ะเจ๊เจ๊ โอ้ยจะช่วยดูเฟิงรักแม่ นะตักแป้งตักให้จูบจอกคอจูบ จูบจูบดักอยู่ เนี่ย อ้าว แปรเพิ่มปุ๊บดาวแค่ตั้งต้นเนี่ยจะโดดนี่ลือไปเลย ไหนนั่นมันอยู่
ออกทางไหนเฮ้อ
ແນ່ຢູ່ຕຶງຕຶງຕຶງນາຍໂຍເພຍເນ່
อยู่ที่นายกเพียที่เต้า
ຮັກແມ່ນຕອຕິຕາມຕຣອມຕຣອແຫຼະ.
บ่มีทางออก
<laughs> ຈຸລອຍຕິ.
เอ๊ะรักเด็ก
แดงแดงแดงเปียกอะไร
แน่
กูอ่ะ
อาตี
นุ่ม
เฮ้ย
รอกลายโหลดตัวนี้
มืดเลยน้ำปลอชื่อตกกระเดาดอกบอกต่อปัญหาละก็เต้นจะว่าอินเอดอกจะว่าชื่อตัวเทียมตั้งโดนชื่อสมุนถูกหรอกดีเอาเต้าที่ตั้ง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 จบเนี่ยแล้วก็แบบนี้เลย
ในจีนายจีนายจีนายเอง
อะไรนี่ทางกูดู แน่
เอ้ย
ต่อแล้วก็มุด
เอ้ยผมก็ให้
คือเอา
ອ້າວ
มุดเลย
ຮອດ ຫ້ວຍແລ້ວບັດນີ້.
เออ
แล้วก็เป็นต่อ
น้ำติกรกเลย ทางที่ดีเรียกว่า
เอ้ดูน้ำปลาซื้อได้เลยตอนแรกเลยซื้อไปอาตุ้ยมุดอาแซงเลยนะอาเปิดบำรุงพอแห้งสิพี่ไอ้อาเปิดจกยาบำรุงอ่ะจะว่าบูโฮมุดยาเวียดยาซีกกระดาษบำรุงยาบำรุงอาเป็นจอกที่บำรุงแจกเลยอีตาจอกเลยปลีเลยบ้าเลยเจ๊ดูเลยอาดาวเลยมันจะปลุกจะที่บำรุงแจกยาเนี่ยไปให้ยาบิดกองแจกหก
ເອີ ເອີ
เอ้ข้าตาไอ้จอกบ่ายเนี่ย
โอ้ no
เลยอีเต่าบ่
ເອີ ຢ່າເດີ.
จอกก็ให้ไปเนี่ยเลยอีเต่า
เปลี่ยนรถอะไรเปลี่ยนจอกไงคือพรุ่งนี้ลิที่พัน
คือพันที่คนเก่าคือเพื่อน14,000
เนี่ย
ยอดสมินตะไนอาบ
ทุกแบบมันตักติดหัวแน่เลย
รถปังอาเต็มดอกแน่นี่เอวแน่ยอดสมินตะไนอาไปเจียจอกมิกตุกจะมิกตุกนี่ตาสมินตะไนส่วน14,000
เอาเลย
เอ๊ะ
อันไหนอันนี้
เต็มดอกจุกแน่เลยอีดาว
เออครัวหาย
เลยอีเนี่ยก็ส่วนเลยยอดสมินในบ้านก็ตกยอดสมินจอกจอกหมด
มันจ่อยอยู่
ก็ส่วนไอ้นี่
ได้
ใช่ป่ะ
ເອີຍ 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 ດຣາເດີ.
อยากตัดตัวเลยดู
น้ำเด้อ
ลาเน่
คอยซาซาเด้อ
หัวต้องราตอกปะรานะ หาจับสักเปีย
แข้งแข้งเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแข้งเลี้ยว
เลี้ยวขวาเลยซ้าย
เลี้ยวซ้าย
โอเค
เดี๋ยวบุกมันสุดปะละ
โอ้ยซูเปอร์เก่งอยู่
เอ็ดเลยมันนี่
โอ้ไอ้สัตว์ก็เครียด
ว้า
ไหนแล้วโอ้ย
ให้แน่
นี่ก็ว่า
ให้แน่ซูเปอร์เก่ง
ทานเจ้า ยังเนาะ
ขาอะไร
ตอกตอกตอกคนตอกเป็นตรงนี้ฝั่งไหนก็มีตักตรงนี้ก่อน เป็นไงสิ่งตรงนี้ไอ้ตัว
กูเล่า
รถบักโซ่ต่อ
โอ้อาจวนจริงขนาดไหม
สมปันกรรม
อืม
เอ้ย
อืม
จบ
ที่แม่แม่ที่แม่กระดาษ
โอเค
กะเดินตื้บเร็วตะเอินตีหมดหรอก
นอนจด
เอ
โจดติจุจุ
ไอ้โหน้ำตุ้มในโหไอ้กะ
เอเอ จุต้องเติมเนี่ยเลยเติมเลย
เออ
เราดับตักกันได้ยังเนี่ย
มันคือไม่ได้มาจดบังหันที่ ผมไปได้มาตีดิ
จากอะไรดับตัก แต่เป็นยาจูตรงนี้เลย
กลอง
แม่นบอกว่า ไอ้โจโล รถจะปีนไปข้าลงแค่ครึ่งหน้าปีนบิดเอินปิดกันนะ
จะพา
เดี๋ยว
ต้องจักมุนติดขึ้นเทิงแบบ
ที่ไหน
ที่ไหน
เล็กฟังเอง อามันว่าเลยทด
เฮ้ยเนี่ยที่ไหนเอ้ย ที่ไหนฮะ
เล็กไก่ดักเอ๊ะ
ที่ไหน
เลยเล็กไก่
เอาบ่ได้
ได้ขนาด ตักมันจะยิงกูดูเลย
ประมาณ4 โมงประมาณ
เมฆเอียงวะ
เป็นประมาณตั้ง8 โมงปกติ9 โมง8 โมงนี่มันจะไหนกับ9 โมงปกติ
เอา
สลัดจ้ะเลย สลัดจะเป็นตัวทางสุด
กระทันหันเลยนะจะมันตกหัน
บ้านดังจะเป็นบุญนาตุอัตตาได้บาทเทนะสุด
โอ้ไวขนาด
อันนี้เขาเนี่ยที่เปิดตรงนี้เสร็จสุดเลย
ไวขนาด ขนาด
รักโมกันเลยครับเนี่ย สร้างโม
โอ้ว่า
สร้างสุดเลย
ลืมจ้ะ
เนี่ยบักส่ง
โอ้
มาเก็บงานเลย
ท่วมคักท่วมนี่
ข้างตัวมันเป็นเร่เนาะ
เออบืมยังจุดักอีด้านหลุดตัวนี้
ข้างเลยจะบูเซ็ตเลย
อืม
เอาไปกระเรียนโทษเลยบักจับ
เอาว่าดังมันของเรา ไม่อยากมาดัง
ท่วมขนาดเว้ย ไม่จริงเอาอีวิตความรู้สึกเลย จวน สิฮอดพังแล้วเด้
เลยปิดไปเลย ยามไหนแจ๊กกระโนกระเดาเราจนจะแจ๊ดิ ปิดกระเดาดิตบมือตบมือยามแจ๊ดูแจ๊กจะบ้าไอ้ดิ เราบอกคือตบเบอร์เดี๋ยวทำกูดักไปไหนนะเดี๋ยว ทำไม
ระวังเตะตำกันโลก
แล้วตักปักกันดุ
แต่เตะพอตึงมือ ความเต็มมอล จะตามกินอย่างนี้ ตาปี
หมดพังแล้ว
เตรียมยานไปสิบังไปเยอะ
โอ้ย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 ฮอดพังแนวนี้เนาะ
ไป
หมด
โอ้ โอ้ยจอดบนนี้เนาะ เอ้ย เอ๊ะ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 
อะไรอะไรสิ อะไรอะไร
เอ๊ะ เออ
เรื่อย
เอ้ย
Apa kau pakai kelat lah,ฟังโลก เอ้ยท้ายเลยตายท้ายเลย ท้ายตอน
เอ๊ะ จอกจอกกระตุกเขาเนี่ยมุน เรากระตุกไม่กล้ามาให้มราได้เจจูน
ปิดเลย
โอ้อาจวนจริงเสร็จบ้านปึกอ่ะโอ้ เห็นไหม
อาตือ
หอดพังแล้วพี่น้อง
เอ้ว่ามันเตี้ยนเลยว่า บอกตัวไปจบ
หอดพังแล้ว
สุดตับไปครับตับสิ เร็วละเดี๋ยวเร็วละ
โอ้ย
อันใช่
เออ
เต่า
โอ้ จวนจริงขนาด คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายพี่น้อง จบซ้ำนี่ เอ้ย จบซ้ำนี่บายบาย